ดีมาก ทีเด็ดเคล็ดลับในการลดบวมหลังศัลยกรรม แถมยัง all in one ช่วยลดรอยแผลเป็น ยับยั้งการเกิดผังผืด และยังช่วยผิวใสได้ด้วยนะ สายศัลยกรรมต้องดูคลิปนี้นะคะ เรียกเพื่อนแท็กเพื่อนให้มาฟัง ถ้าไม่อยากบวมนานช้ำนานหลังการผ่าตัด เดี๋ยวถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดาในช่วงข่าวบิวตี้จะมาป้ายยาผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ให้ฟังกันค่ะทุกคน เพราะว่าเจนเนี่ยเพิ่งลองกับตัวเองมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ จากการที่ไปแก้จมูกที่เกาหลีมานะคะแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำไม่จ้ำเลยนะคะ แล้วรอยแผลเป็นอ่ะหายไปไหนไม่รู้ไวมากไม่มีแผลเป็นเลย นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Centica อาหารเสริมลดบวมช้ำลดแผลเป็นนูนหลังผ่าตัดนะคะ Centica เป็นอาหารเสริมลดบวมช้ำเพียงตัวเดียวในท้องตลาดที่ออกฤทธิ์ลดการสร้างผังผืดลดรอยแผลเป็นได้ด้วย ในขณะที่ตัวอื่นๆในท้องตลาดอ่ะก็แค่ลดบวมช้ำเฉยๆนะคะ นี่ลักษณะเม็ดแคปซูลเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะคะว่าทำไมต้อง Centica บอกลาน้ำมะพร้าวไปได้เลยนะคะ ยุ่งยากวุ่นวายแถมยังได้น้ำตาลมากเกินไป เนื้อเยื่อเซตรูปทรงได้ไวขึ้น ลดระยะการฟื้นตัวของแผลได้ไวขึ้น ไม่ต้องไปหาซื้อน้ำใบบัวบกให้ยุ่งยาก กลับไปเรียนกลับไปทำงานได้ไวขึ้น เพราะว่าทานตัวนี้แล้วเนี่ยจะลดอาการปวดบวมแล้วก็อักเสบ และที่พีคเลยนะคะ คือลดโอกาสการเกิดแผลเป็น แผลเป็นนูนหรือคีรอยด์ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับ Centica ตัวนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยทานก่อนผ่าตัดไปเลยค่ะ 1 กระปุกนะคะ 1 กระปุกมี 30 เม็ดนะคะ ก่อนผ่าตัดทานวันละเม็ดเท่านั้นค่ะ แล้วพอหลังผ่าตัดปั๊บให้ทานหลังอาหารนะคะ เช้า 2 เย็น 2 แล้วก็ทานยิงยาวไปเลยค่ะ 8 สัปดาห์ เพราะจะเห็นผลมาก ๆ เลยนะคะ ในเรื่องของการยับยั้งการเกิดผังผืดค่ะ เพราะว่าปกติแล้วผังผืดเนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้นหลังผ่าตัดนะคะ ไปจนถึงระยะ 8 สัปดาห์ แต่ถ้าเราทาน Centica ตัวนี้เนี่ยป้องกันแล้วก็เสริมแล้วก็ยับยั้งเอาไว้ก่อนนะคะ รับรองเลยว่าแผลเป็นแผลเป็นนูนหรือคีรอยด์ไม่ถามหาแน่นอนค่ะ และ Centica ไม่ได้ทานได้แค่กลุ่มคนที่จะศัลยกรรมเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่จะมี plan ในการผ่าตัดต่างๆ อย่างเช่น ผ่าตัดคลอดลูกเนี่ยทานตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวเร็วด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ คุณหมอเป็นคนคิดค้นเองเลยนะคะ เขาออกแบบมาเฉพาะสำหรับดูแลหลังการผ่าตัดโดยเฉพาะ ถูกใช้ในคลินิกศัลยกรรมชื่อดังนะคะ มีงานวิจัยรองรับ แล้วก็มีงานรีวิวต่างๆ มากมายยืนยันการันตีค่ะ เจนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ทาน Centica แล้วเห็นผลมากไม่บวมไม่ช้ำเลย เจนขึ้นช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้นานแล้วนะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อตามได้เลยค่ะ